อ่ะก็กราบสวัสดีครับพบกับผมเฮียไก่บอลเต็งนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์บอลเต็งทุกวันนะครับวันละ2คู่เน้นๆเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สรุปผลบอลของ คราวที่แล้วให้ที่ผมให้ไปเนาะ ก็ให้ไปทางด้านรองกรานาดาเนาะไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง แล้วก็ให้สูงแรก คู่นี้เนาะให้สูงแรกแต่ไม่ให้สูงเต็มเวลาก็กินเต็มกันไปนะครับ แล้วก็คู่ที่2ให้อาร์เซนอลก็โดนยับนะครับ ก็โดนเลยอาร์เซนอลแต่ให้สูงแรก แล้วก็สูงให้แล้วก็สูงเต็มเวลา ถือว่ากินกันไปนะครับ กินกันไปหลายหน้าเลยนะครับคราวที่แล้วที่ผมให้ไปเนาะ เนี่ยกินกันไปตายอยู่หน้าเดียวนะครับ ตายอยู่หน้าเดียวอาร์เซนอลเนาะ อ่ะมาวิเคราะห์บอลวันนี้กันดีกว่านะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์นะครับก็ มีทีเด็ดนะครับ กลุ่มทีเด็ดใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็ add ที่ไลน์ ck2140 ได้เลยนะครับ add ที่ไลน์ได้เลยนะนี่ add มาได้เลยครับ ck210 เฮียไก่ก็จะรอทำการตอบอยู่นี่อย่างนี้นะครับ add มาได้เลย โอเคครับ เรามาวิเคราะห์บอลวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกที่ผมจะให้นะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เตะในเวลา 6:30นะครับคริสตัลพาเลซต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ต่อในที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ไหลขึ้นเป็นลูกครึ่งแล้วเนาะ เกมนี้นะครับผมมองไปทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ก็ยังส่งกุนอาเกโรและ โอ้แย่ๆตัวจริงนะครับ ตัวจริงลงสนามเนาะชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ชุดนี้นะครับผมว่ายังไงไงก็ยิงขาดอ่ะวันนี้ไงไงก็ยิงขาดอ่ะ2ลูกอ่ะแน่นอนเพราะว่าทีมคริสตัลพาเลซนะครับเจ็บ เยอะเหมือนกันนะครับ เจ็บเยอะเหมือนกัน ไอ้สีเหลืองนี่คือเจ็บแต่ยังลงเจ็บแต่เล่นยังลงเล่นได้นะครับ อันนี้นะเจ็บแต่ยังลงเล่นได้นะครับ ไอ้สีเหลืองๆนะ แต่สีแดงๆเนี่ยครับ เจ็บแล้วลงเล่นไม่ได้เลยนะครับ เจ็บแล้วลงเล่นไม่ได้เนาะแล้วก็ฝั่งแมนซิตี้ โดนใบแดงแค่ตัวเดียวแล้วก็ยังส่งชุดเต็มลงสนามก็ลาฮิมสเตอร์ลิงเนาะแล้วก็คุณอาเกโรซิลวาอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเนาะ ก็ยังมองไปที่แมนซิตี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูหน้าแฮนดิแคปดีกว่านะครับ ก็อัตราการจ่ายผมจะดูในที่ bet365เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นเว็บจากโซนยุโรป ก็ยังเป็นของ น้ำดำ ยังเป็นของ คริสตัลพาเลซนะครับ ยังเป็นของคริสตัลพาเลซเนาะ rate แรกนะครับ ก็ rate แรกกับ rate 2ก็ยังเป็น 95 สตางค์นะครับ แต่อัตราแฮนดิแคปนะครับ การต่อรองนะครับ จากลูกควบลูกครึ่ง ตอนนี้ก็เป็นลูกครึ่งแล้วเนาะ และอัตราการจ่ายของแมนซิตี้นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ไปเป็น98 สตางค์นะจาก 95 สตางค์ เกมนี้ก็ยังขอฟันธงไปทางด้านของแมนซิตี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วยแบบนี้ แล้วก็อัตราการจ่ายอัตราเกมสูงต่ำ ก็ยังเป็นที่ 2 ลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไปเป็น 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะ rate 2นะตอนนี้เนาะ นี่ดูได้เลยครับ แล้วก็อัตราการจ่ายของสูงนะครับ 93 สตางค์นะครับ อัตราการจ่ายของต่ำนะครับ ตอนนี้นะ 97 สตางค์เนาะ ก็ยังมองที่ยังมีเกมสูงอยู่ เพราะยังลงชุดเต็มผมว่ากระหน่ำแน่คืนนี้มีสูงอ่ะ เชื่อผมมั่นใจเลยมีสูงแน่นอน ผมไม่มั่นใจตรงที่ว่าสูงแรกมีหรือเปล่าแต่ผมให้เน้นว่าสูงเต็มเวลาแน่นอนมีแน่นอนครับสูงเต็มเวลา มีแน่ นี่ครับจัดไปเลยครับตรงนี้ครับสูงเต็มเวลาแล้วก็แมนซิตี้นะครับ คู่ที่2นะครับที่ผมจะให้นะก็ง่ายๆเหมือนกัน ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ก็ เตะในเวลาตี 4 ทุ่มเนาะเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็ปารีสตอนนี้ที่ราคาลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลลงมาเป็นลูกควบลูกครึ่งบวก10เนาะ เกมนี้ก็ยังขอธงฟันธงไปทางด้านปารีสนะครับเพราะว่าก็ เนย์มาร์ก็ยังลงได้อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าแบบนี้นะครับตัวเจ็บแต่ลงเล่นได้ แบบนี้นะครับเจ็บก็ไป แข่งกับทีมอะไรวะคราวที่แล้ว ที่เจ็บแขนมาเนาะ ก็ถือว่ายังลงเล่นได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ยังส่งชุดเต็มลงสนามเหมือนเดิมนะครับอย่าง โอ้แย่ๆพูดอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ แต่เขาก็ฝั่งเขาก็ยังเจ็บเอาใบแดง อะไรเอ่ยนี่ก็คือลงได้เหมือนเดิมนะครับอะไรเอ่ยเนี่ย เรามาดูหน้าแฮนดิแคปกันดีกว่าไม่ต้องดูสถิติแล้วผมว่าสถิติก็ไปดูกันเองได้นะครับแบบนี้เนาะ อ่ะเรามาดูหน้าแฮนดิแคป ผมจะดูที่เบส365เนาะแล้วก็อัตราการจ่ายของปารีสนะครับจาก1บาท1สตางค์นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือ86สตางค์อัตราการจ่ายของ ล็องนะครับ จาก89สตางค์นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น1บาท7สตางค์นะครับตอนนี้นะณตอนนี้นะครับ แล้วก็หน้าแฮนดิแคปนะครับยังต่อในที่ราคา ลูกควบลูกครึ่งจาก rate เก่านะครับจาก rate แรกนะครับก็ลูกครึ่งเนาะ เกมนี้นะครับมี2ลูกแน่นอนปารีส แล้วก็ เกมสูงต่ำนะครับคู่นี้นะครับก็ยังเป็นที่3ลูกควบ3ลูกครึ่ง และอัตราการจ่ายนะครับและอัตราการจ่ายก็1บาท5สตางค์ของสูงนะครับอัตราการจ่ายของต่ำนะครับก็80สตางค์เกมนี้ผมไม่มองนะครับผมเล่นสูงแรกเลยดีกว่าคู่นี้นะครับผมมั่นใจว่าสูงแรกน่าจะมา ไม่ให้เล่นสูงเต็มเวลาเพราะว่าไม่น่าจะเกิน4เมตรเด็ดขาดคู่นี้ ฟันธงไปที่ปารีสเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหมือนะครับ ฟันธงไปที่ปารีสเลยครับต่อในที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง น้ำ น้อยๆนะครับแต่ก็ได้กินนะครับแล้วก็ไปเล่นสูงแรกเนาะ เล่นสูงแรกแล้วก็ สูงเต็มเวลาไม่ต้องเล่นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับที่ผมจะให้นะก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้เนาะ ก็เล่นต่อในที่ราคา ลูกครึ่งก็ได้นะครับ ลูกครึ่งก็ได้ก็เล่นได้เนาะ แล้วก็อัตรา เกมนี้นะครับ สูงเต็มเวลากับสูงแรกก็เล่นได้เนาะสองคู่นี้ผมมั่นใจ จัดไปเลยครับ อ่ะก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ใครที่อยากเข้ากลุ่ม add ที่ไลน์ CK เนาะความมั่นใจถึง 90% จริงๆ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม add ที่ไลน์ CK 2140 ได้เลยนะครับ ก็เป็นไลน์เฮียไก่ก็จะรอตอบอยู่นะครับ add มาแล้วไม่ทักมาก็เท่านั้นเนาะ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียไก่เนาะก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็กราบสวัสดีครับ